สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วเด้อมื้อนี้ อยู่กับช่องคนไกลบ้านเด้อจ้า ก่อนจะไปมื้อนี้สิพาเฮ็ดน้ำดื่มเพื่อสุขภาพเนี่ย ก่อนจะไปชมคลิปไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามหม่องกระดิ่งเด้อจ้า บักนาว ซิโตรเนอร์เนาะ แตงกวา ตะไคร้ แล้วก็ใบมิ้นท์ แล้วก็น้ำ น้ำทางนี้ใส่น้ำอันนี้เด้อจ้านี่ น้ำเปล่าธรรมดา มา เฮามาใส่กันเลยบัดทีนี้ น้ำเฮาเทใส่แล้วเนาะ ใส่ประมาณขวดครึ่ง ใส่บักนาวลงไป ใส่บักนาวลงไปเนาะจ้ะ แตงกวา ไอ้บักนาวนี่มีซ่อยในเรื่องของการขับถ่ายหยังซี้นะ แตงกวานี่ล้างสารพิษในร่างกายของเฮาออก บ่ต้องใส่หลายเด้ ใส่จักสามสี่แว่นก็พอ แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ใส่บ่ต้องหลาย ใส่น้อยหนึ่ง เพราะว่าของทางนี้ตากแห้งไว้แล้วเนาะ มันสิบ่ได้นั่นปานใด มันเป็นตะไคร้สด ตากแห้งไว้แล้ว มันก็สิง่ายแน่ แล้วก็ใบสะระแหน่หรือว่าใบเปปเปอร์มินต์บ้านเฮานี่ล่ะ ก็ใส่ลงไป ขาดบ่ได้เลยเด้อจ้าใบเนี่ย อันนี้ใบมิ้นท์นี่ก็ซ่อยในการย่อยอาหารหยังประมาณนี้นะ ก็ใส่ทุกอย่างลงไปนำกัน ก็ปิดฝา ก่อนปิดฝา อย่าลืมเฮ็ดอันนี้เด้อ เอาคนให้มันเข้ากันก่อน
แม่เอาหยังคน
เอามือคนจ้าลูก นี่ แค่นี้แหละจ้า คนให้มันเข้ากัน ก็แช่ไว้จั่งซี้ ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ แช่ไว้จั่งซี้แหละจ้า แช่ไว้จัก 2 ชั่วโมง ก็ดื่มได้เลยจั่งซี้นะ โอเคจ้า บัดนี้ก็ผ่านไปแล้ว 2 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเฮาแช่ไว้ ก็จะออกประมาณนี้ ก็ใส่น้ำแข็งลงไปเนาะ มันล้นน่ะ นี่น้ำแข็งเด้อจ้า ที่ใส่เข้าไปข้างในนี่ มันสิได้เย็น น้ำแข็งแล้วก็ แล้ว เฮาก็หมุนหาหม่องนี้ นี่ ได้แล้ว นี่ก็สิพร้อมเสิร์ฟจ้า ให้นี่ นี่คือน้ำ นี่จ้ะนะ กินตะไคร้นำเลยจ้ะ แซ่บ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะจ้ะ มันดีต่อสุขภาพเด้ น้ำจั่งซี้ น้อยๆ ก็ช่วยในการขับถ่าย เพราะอันนี้แน่นอนกับการขับถ่ายอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ล้างสารพิษ แตงกวานี่ล้างสารพิษ โอเคจ้า ก่อนไปกัน ลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตามให้นำเด้อ สิได้มีกำลังใจในการ กดแชร์ให้นำ แล้วสิมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เบิ่งเด้อจ้า ไปแล้วจ้า หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า